คือมึงอะมึงต่อยกูเลย
เฮ้ย เราพี่น้องกันนะยังไงกูเคลียร์ได้อยู่แล้ว
พี่เพ้อเฮียอะไรกูไม่สนหรอก มึงเอากูเลย มึงเดี่ยวกูเนี่ยตรงเนี้ยสองคน
เนี่ยในเรื่องคือในเรื่องกูเนี่ยต้องเคลียร์กับมันอ่ะไงมึงอะ
ไม่ต้องไม่ต้องเคลียร์
ฮะ
มึงต่อยกูไอ้หลุยแค่นั้นแหละ ที่กูพูดเนี่ยคือกูต่อยมึง
ไอ้แจ๊มึงก็ทำไปเล่นไปเชี่ยมึงน้องกู
เล่นเล่นเฮียอะไรอะกูเอาจริง มึงมาเนี่ยกับกูอะกูมึงถอดแว่นเลยหลุยไม่แตกด้วย
เอางี้ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูโบ๊ะแม่งก่อนแล้วเดี๋ยวกูจัดการครับ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกูรอวันนี้มานานแล้วไอ้หลุยมึงเอาว่าเอา
มึงอะ เอา
ไอ้สัตว์กูพูดเนี่ย
เอา
พี่หลุยพี่หลุยไอ้แจ๊คไอ้แจ๊คเร็วเร็วเร็ว
ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ไอ้กัด
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว หาแต่เช้าเลยนะ